หมีใหญ่กับหมาป่า วันหนึ่ง ประกายและพลอยเล่นหม้อข้าวหม้อแกง อยู่ใต้ต้นหว้า เด็กทั้งสองมีหม้อดินเผาและเตาไฟเล็ก ๆ ประกายและพลอยช่วยกันทำอาหาร มีแกงหน่อไม้ ผัดกะหล่ำปลี เธอทั้งสองใช้ใบไม้แทนผักเหล่านั้น ก้องและยอดเดินผ่านมา ประกายชวนยอดและก้องให้เล่นหม้อข้าวหม้อแกงด้วยกัน แต่เด็กชายทั้งสองไม่สนใจ ฉันเป็นผู้ชาย ผู้ชายไม่เล่นหม้อข้าวหม้อแกงหรอก ยอดบอก ผู้ชายก็เล่นได้นะ ผู้ชายก็หุงข้าวต้มแกงได้ ประกายพูด แต่ยอดและก้องไม่ยอมเล่นหม้อข้าวหม้อแกง ยอดชวนก้องว่า เรามาทำหน้ากากเล่นกันดีกว่า เด็กชายทั้งสองจึงไปหากระดาษมาทำหน้ากาก ยอดทำหน้ากากหมี ก้องทำหน้ากากหมาป่า เมื่อทำหน้ากากเสร็จแล้ว ต่างก็ใส่หน้ากากที่ตนทำขึ้น ยอดกระโดดจนตัวลอย แล้วพูดว่า ฉันเป็นหมีใหญ่จากภูเขา ฉันจะมาจับหมาป่าเกเร ส่วนก้องก็พูดว่า ฉันเป็นหมาป่าผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่กลัวหมีใหญ่จากภูเขาหรอก ยอดกระโดดและไล่จับก้อง ก้องวิ่งหนีไปรอบๆต้นหว้า และคอยแหย่ให้ยอดไล่ตาม ทั้งสองคนวิ่งไล่กันจนเหงื่อไหล แต่ก็สนุกมาก ยอดและก้องวิ่งเข้าไปใกล้ประกายและพลอย ประกายบอกให้ทั้งสองคนไปเล่นไกลๆ เล่นไล่กันอย่างนี้ไม่ดีหรอก ถ้าไม่ระวังจะเป็นอันตรายได้ พลอยเตือน ยอดยังวิ่งไล่ก้องไม่หยุด เขาวิ่งเร็วมาก หน้ากากเลื่อนลงมาปิดตา ทำให้ยอดไม่เห็นทาง เขาจึงวิ่งชนต้นหว้า ยอดร้องลั่น เอามือกุมหน้าผาก ก้อง พลอย และประกายรีบมาดู เห็นหน้าผากของยอดโน พลอยถามว่า เจ็บมากไหมยอด เจ็บสิ เพราะฉันไม่เชื่อเธอ ฉันจึงเจ็บตัว ยอดบอกพลอย คำ